ตัวแจก๊กกับกคัวคือคูแคทน,นะ,คะใครได้เรียนอย่างคูแคทแล้วบ้างใครได้เรียนแล้วบ้างยกมือโอ้ยไ,ได้เรียนหมดเลยทุกคนอื่มีบางปอยไม่ได้เรียนเอามือลงเด็กเี๋ยวได้เรียนแน่นะคะ<แ>วันนี้รายการแรกของเราเอะไรคะคูแคทวันนี้เป็นรายการ